สวัสดีครับผมหน่อยบ้านสวนฟาร์มครับวันนี้เช้านี้กำลังเสียหมูพ่อพันธุ์ไปผสมครับ นี่ครับพลละครับอยู่ ท่านเคลื่อนง่ายพลละครับ ขึ้นรถแล้วขึ้นรถแล้วครับเรียบร้อย หมูพ่อพันธุ์ครับเดี๋ยวเอาไปผสมครับ ทางไกลอยู่ครับไปครับ พ่วงล้อไปครับจะรถไปไปเลยครับ
แปลกเลยเว้ย
มาไกลได้ทาง ลักเล่ใช่นะ
เออ บอกเพิ่น คือขักเดี๋ยวผสมแน่นอนเลย
โอ้ของเจ้าออกซอดดูล็อกเบิดเนาะคนแดงเบิดเนาะ
บ่
ครับ คนแดงนี่แม่นเบิดเลยนี่ซอดดูล็อกเบิดเลย
ได้ตัว เก่งเลยเก่งเลยจริงสี่แม่มันจะไปบ่ สมเดินทางมาหาผู้สาว ผู้สาวก็แต่งตัว
ครับมาฮอดแล้วครับบ้านนี้ บ่อนอยู่บ่อนเช่าเพิ่นครับเป็นตาอยู่คักครับ ครับแม่พันธุ์เพิ่นครับ แม่พันธุ์เพิ่นออกซอดูล็อกครับ คนแดง สูงใหญ่ ครับผม
คอกนั่นบ่แม่นพ่อขายแล้วบ่คอก ฮะ
หมูแม่พันธุ์เพิ่นกะ
คอกนั่นบ่แม่นพ่อขายแล้วบ่
ขายแล้วทุ่งนึงน่ะ
ครับอันนี้ก็เอาลูกดกขนาดครับคนนะครับ
มันเก็บด้วย
เออ
โอ้
มันเหลือตัวน้อยมัน
ลูกเพิ่นกระดกขนาดครับนี่ครับ
มันสิ้นเดือนมันสิมาเอา
นะครับ ครับ อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาครับบ้านสวนทุ่งไร่ทุ่งนาครับอยู่ไกลเติบครับจากหมู่บ้าน ครับอุดมสมบูรณ์ครับบ่อนเพิ่นอยู่ครับ มาผสมหมูแม่พันธุ์ให้เพิ่นครับ
ออกใหม่ๆแค่นี้เนาะ
แล้วบ้านให้บอกขอมาเลยโอ้ถ้ากันอุ้มยิงยางยิงยางอุ้มถ่ายรูป มันกับบ่ห้องนี่ว่ะ
อืม
หมูน้อยนั่น คือว่ามาวันที่เท่าใดก็จะสวมมาอีก
อันนี้เพิ่นเลี้ยงหอยครับหอยเชอรี่ เต็มนะครับ
หอยก็ลือหอยจูบนะ
หอยเชอรี่หอยขมหอยจูบครับบ้านเฮากับปูก็มีครับปูก็มี
เลี้ยงหอย
ครับที่
บ่อนี่เท่านี่บ่อนี่
อุดมสมบูรณ์ครับ
เฮ็ดให้น้ำสะอาดตอนนี้
อุดมสมบูรณ์ครับที่ของเพิ่นครับ ครับผม
อีกบ่
เอาให้จับ
บ่อนี้เพิ่นบ่อเลี้ยงเท้าครับบ่อนี้ครับ
เท่า ตัวนี้บ่อเท่า
อ๋อ
นี่อันเชี่ยมันน่ะ
ครับ
กำลังลอยตัวนี้ถ้าฮอดวันศีลแล้วเพิ่นสีไปนั่น ดับไป นี่แหละออกสู่ตลาดได้แล้วนี่
นี่ครับอันนี้เพิ่นเลี้ยงเท้าครับ นี่ครับเท้าครับ
บ่อเท่าคือบ่อที่สะอาดน้ำเป็นน้ำซับ
โอ้ ครับผม บ่อพ่อนรงค์ครับนี่ครับพ่อนรงค์ครับ
<laughs> บ่อนรงค์
เจ้าของฟาร์มเพิ่นครับเจ้าของบ่อเพิ่นครับ
กำลังศึกษา
<laughs> อุดมสมบูรณ์ครับ อยู่แถวนี้ครับโอ้ได้การได้การ
น้ำอุดมสมบูรณ์
ครับผม
ตัวนั้นน้ำกินครับนี่น้ำ ตัวนี้น้ำกินต่อมาเป็นที่พักน้ำ
โอ้อันนี้ บ่อนน้ำกินเพิ่นครับนะครับ
ตัวนี้น้ำกินกินแบบว่าถ้าเย็นมันเป็นน้ำซับ
อ๋อ
บ่อน้ำตัวนี้กองน้ำ
ครับ
ตัวนั้นไว้อาบตัวนี้กินครับมาทดลองเบิ่งดูนี่ครับว่า
อ๋อ เป็นยังไงครับ
มันจะออกกลิ่นอย่างน้อยเด้อครับ เป็นน้ำคำ
กินอยากกินเป็นน้ำมันธรรมชาติครับออกขี้ตมจักหน่อยครับ
น้ำ น้ำธรรมชาติเป็นน้ำหมัก
ครับผม
<laughs> น้ำ ต่อมาจากสูงครับพุ่น ที่ตั้ง
ครับ อ๋อ
ต่อมาตัวนี้บนแม่น้ำออกอยู่นี่ครับ
ครับ ครับเพิ่นต่อมาทางเทิงบ่ล่ะครับ
เป็นบ่อที่อยู่ธรรมชาติตั้งแต่สมัยพ่อมดงนี่แหละแต่ก่อนนะ
ครับผม
ครับ
อ๋อเพิ่นต่อมาครับ
เป็นสางเก่ากกมั่งไม่ย่างอยู่หันย่างไง
มาเป็นบ่อพักน้ำไว้กินอยู่นี่ครับ
เป็นพักน้ำไว้กินไว้ใช้
ครับอันนี้ไว้ใช้ครับบ่อนี้ตัวนี้ไว้ใช้อาบ
ตัวนั้นอาบได้ใส่ได้ในครัว
บ่อนี้กินครับ
ครับกำลังพัฒนา
ครับ กำลังพัฒนาเพิ่นเนาะครับ
แก้ไข
เอาไปเด้อลูกชายผู้ใดน่ะ
เดี๋ยวครับผมลองกินให้เบิ่งครับนี่ครับเพิ่นครับ
แต่ก็มีหอยกินเบิ้งครับเย็นครับน้ำตัวนี้ เย็นเย็น
ผู้ใดมากกินแตะบอนี่ล่ะอืม
เป็นน้ำ ครับ
แซ่บครับแซ่บเย็นดีครับ
เพิ่นสิใสเพิ่นสิออกมา สิเป็นกินหากใหม่จักหน่อย <laughs> ฟอมดง
เอาครับหมูออกแล้วครับตอนนี้ครับ
ไปแล้วมันน่ะ
คือการออกได้ลักษณะนี้แหละ
เอาครับเสร็จแล้วครับบัดนี้ครับส่งหมูมาให้เพื่อนครับพอนรงค์ครับเสร็จแล้วครับได้กลับแล้วครับบัดนี้ครับ
ครับ ขอบคุณขอบคุณ
ครับผม <laughs>
มาถึงฟาร์มต่อไปก็ที่เป็นฟาร์มคือกันแล้ว
กลับแล้วครับ